169,000 บาทนะครับ 24 แรงนะครับถามหากันอยู่ไหมครับ คันนี้ก็เป็นรถตีเทิร์นจาก FC นะครับ FC อยากได้คันใหญ่ขึ้นนะครับ เอามาตีเทิร์นนะครับทำการตรวจเช็ครวมๆให้แล้วนะครับ เก็บสีกระทะล้อให้ เก็บสีใบมีดด้านหน้าให้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนลูกหมากนะครับ ก็เหลืองานที่ต้องเก็บก็มีเปลี่ยนเบาะนะครับ ก็เป็นรถเดิมนะครับเป็นรถที่ลูกค้าที่เป็นรถที่ FC ซื้อมาใช้อยู่ มือเดียวนะครับ แล้วก็เอามาตีเทิร์นกับเสี่ยอ้วนนะครับ ก็เห็นว่าสภาพค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยเอามาฝากนะครับ ก็เลยมาฝากนะครับ เป็นรถที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ไปลากเศษยาง เอาไปพ่นยาประมาณนั้นนะครับ แต่ลูกค้าที่อยากได้รถเล็กนะครับ เอาไว้ใช้งานคันนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับ วิ่งดีอยู่นะครับ เงียบนะครับ สภาพก็ ค่อนข้างเดิมนะครับ แต่ก็จะเก่าตามอายุนะครับ 169,000 บาทนะครับ มีหลายท่านสั่งเสี่ยอ้วนช่วยหามาฝากหน่อย เป็นรุ่นที่ เสี่ยอ้วนหามายากมากเลย <laughs> ลูกค้าก็สนใจก็ ทักทายเข้ามานะครับ มีด้านหน้ามีผ่านหลังนะครับ 169,000 บาทนะครับย้ำนะครับ 169,000 บาท ใช้งานได้เลยเครื่องดีนะครับเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนจะทดสอบให้ดู <laughs> คุยเฉยๆไม่รู้เรื่องต้องทดสอบด้วยนะครับ จะทำการวิ่งนะครับทดสอบให้ด้วยนะครับ สตาร์ทเครื่องก่อนสตาร์ทได้เลยไหมเนี่ย เสียงดีเลยนะครับ ลงจากรถดีกว่า <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่องเลยครับ เสียงเครื่องดีนะครับ เพราะนะครับ สภาพรวมๆก็ประมาณนี้นะครับเสี่ยอ้วนรีวิวขับรถให้ดูไม่เป็น <laughs> แต่จะบอกว่าสภาพดีนะครับเครื่องไม่เคยแกะเกียร์ไม่เคยรื้อนะครับ เป็นรถที่ลูกค้าใช้อยู่พักนึงแล้วเอามาตีเทิร์นนะครับ 169,000 บาทนะครับ สนใจ 24 แรงก็ ถามเข้ามานะครับ สนใจใหญ่ขึ้น 32 แรง 40 แรง 50 แรง ก็ถามกันเข้ามานะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ 094 706 4430 นะครับ รถแทรกเตอร์มือ 2 ครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ เอาคันถูกๆมาให้ดู เอาคันถูกๆมาให้ดู ลูกค้าอยากได้สภาพดีกว่า อยากได้ตัวสวยกว่าก็เข้ามาเลือกกันนะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือสองครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้อยากซื้อถามเข้ามา อยากได้อยากซื้อถามเข้ามานะครับ มีแทรกเตอร์ให้เลือกเยอะที่สุดใน จังหวัดเลยนะครับ <laughs> อันนี้โปรโมทเลยนะครับบอกว่ามีแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้คูโบต้าอยากได้ยันมาอยากได้จอห์นเดียร์อยากได้นิวฮอลแลนด์นะครับ มีแทรกเตอร์มือสองให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้ ยันมาก็เยอะเลยนะครับ มีสินค้ามือสองให้เลือกเยอะเลยนะครับ 094 706 4430 นะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ